ฉันยิ้มได้เองนะ จุดจบของเราเหรอ
ที่รัก ผมกลัว ผมอ่อนแอใช่ไหม
อ่า อืม
อืมอืม
มันไม่ได้ทำให้เธออ่อนแอ
อืม เออยังไง
ฉันแค่เป็นคนธรรมดา
จะโม้หรือไง จะโม้หรือไงว่ากินเก่งเหรอเนอะ กินเก่งเหรออ่า อ่าจะโม้เหรอ
คืออย่างนี้ทุกทีเราตอนตื่นเต้นอ่ะ
อ่า จะโม้เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะจะโม้เหรอโอ้ โม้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  ฮะจะโม้เหรอ อ๋อ ฮะ
แท็กกี้เอาไป
เออน้องจะ
เธอเอามาให้ฉันทำไมเนี่ย
ฉันจะล่อไอ้พวกคนถูกไปทางอื่นเธอกับทูบี้เอานี่ไปที่ถ้ำผีเราเหรอ
โม้เหรออ๋อ นะ เออโม้แล้วโม้แล้วอย่างนี้โม้แล้วเออ
<laughs> มันเด้งมันเด้งมันเด้ง
เข้าไปในแผงเลยแล้วกดปุ่มนี้ฉันแก้ใหม่ให้มันทำลายพวกปีศาจแล้ว
โม้แล้ว โม้แล้ว โม้แล้ว
แต่ว่า
เนาะ นะ
อย่าเลยนะ
นะ อ่ะ
แบบว่าเราพยายามเป็นฮีโร่อย่างคุณนายแต่ไม่ไหวโอเค
แอะ แอะกี่กองแล้ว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 เออ
เป็นไม่ได้อ่ะ
เหมือนฉัน
เออ เออ เออ
<laughs>
นี่ชะมัดเลยฉันสิอยากเป็นอย่างพวกเธอมานานแล้ว พวกเธอมีอิสระดีออก
เออ เออ
เธอไม่เคยหวาดกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง
อะไร ฮะ
ไม่ว่ายามเธอกลัวหรือเบิกบาน
ไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ อ่ะทำไมไม่หวานเนาะ
ยามหิว
ฮะ
ฉันว่าเธอเป็นฮีโร่ดีออก พวกเธอไม่รู้จักตัวเองมากกว่า
แล้วตรงนี้น่ะ ป้อนลูกหมานี่มั้งนี่
ไปแล้วนะ
เออเออ
อุ้ย
อืม
ฮีโร่
ไม่เห็นแล้วว่ากำลังคุยกันอยู่นะ
คุยกัน ทุเรศจริง
อย่ามาอำให้ยากเลยไม่เชื่อหรอก นายคงต้องโชว์ด้านอ่อนแอออกมาสิ
อ๋ออ๋อไม่มีใครคุยแล้วเอาคุยเลยคุยเลยคุยเลย อ๋อไม่มีใครคุยโอ